สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 4 มกราคม 2568 ค่ะทุกคน วันเสาร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านแยก รอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้เพื่อชอบเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 3 ก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ 3 เนาะค่ะ ใจให้เด่นรอบเช้า 3 และ 2 เด่นรอบบ่าย 0 และ 9 รอบเช้ามา 1 5 4 2 4 ค่ะทุกคน รอบเช้าใจจับคู่หลุดเนาะค่ะทุกคนคู่ 2 4 ใจไม่ได้จับให้ตัวเด่นมา 2 เลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุด รอบบ่ายหลุดนะคะ 6 กับ 1 รอบบ่ายใจให้ 0 และ 9 มา 3 7 9 7 0 มาทั้ง 0 และ 9 เลย ใจจับคู่ 0770 ให้อยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าคู่ 9779 ใจบ่ได้จับให้เนาะพี่น้องรอบบ่ายมาทั้งเด่น 0 และ 9 นะคะ เอาไปต่อลุ้นต่อวันที่ 4 ถ้าชอบขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถ้าไม่ชอบท่านเลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้รอบเช้าอยู่ที่ 5 และ 4 เรามาดูความน่าจะเป็น 5 6 5 2 5 7 5 1 5 8 5 4 4 ค่ะ 4 6 4 2 4 7 4 1 4 8 4 0 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 5 ค่ะ 6 นะคะ FC ค่ะ 6 4 6 7 6 2 6 0 6 9 6 3 5 ค่ะ 5 6 5 5 5 4 5 7 5 2 5 9 ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 5 4 6 5 วันนี้เลข 5 เบิ้ลนะคะทุกคน FC ค่ะ วันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเด้พี่น้อง รอบเช้าใจลืมจับ 55 นะคะทุกคน ขอโทษขออภัยนะคะ FC ค่ะ เป็นคู่ตัวเด่นเนาะค่ะ มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล ถ้าท่านไม่ชอบเบิ้ลหน้า5ก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 5 4 6 5 5 6 5 5 5 4 4 ค่ะ 4 6 6 กับ 5 รอบบ่าย 6 4 นะคะ 5 6 5 5 5 4 ค่ะ FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข 7 และเลข 2 เลขเบิ้ลประจำวันคือ 77 กับ 22 เลข 7 กับเลข 2 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะทุกท่าน เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 5 และ 4 เด่นประจำวันอยู่ที่ 7 และ 2 วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ เป็น 5 7 5 2 4 ค่ะ 4 7 4 2 4 7 7 4 4 2 2 4 มาคู่ใดให้ไปกับน้ำพี่น้อง 6 ค่ะ 6 5 รอบบ่ายเป็น 6 7 7 6 6 2 2 6 นะคะ 5 ค่ะ 5 7 7 5 5 2 2 5 นะคะ ทุกคนประมาณนี้ค่ะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP วันที่ 4 มกราคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ มักตัวใดชอบคู่ใดก็ขอให้เข้าทุกคู่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ